สวัสดีครับ วันนี้นะครับเนื่องจากว่าผมเริ่มยาว ก็เลยแบบหน้าเริ่มหวานขึ้น รู้สึกว่าเด้งหวานขึ้นเนี่ยทัดหัวแล้วก็หน้าหวานขึ้น ก็เลยอยากพูดเรื่องอะไรหวานๆ ก็จะมาพูดเรื่องของน้ำผึ้งนะครับ ซึ่งวันนี้จะมาคุยกันว่าประโยชน์นะครับสามข้อหลักของน้ำผึ้งและก็ข้อควรระวังสามข้อของน้ำผึ้งเหมือนกัน คืออะไรบ้างนะครับ เราจะมาคุยกันนะครับ อันแรกเลยข้อที่หนึ่งนะครับ ประโยชน์หลักของน้ำผึ้งเลยนะครับแน่นอนว่าน้ำผึ้งเป็นกลุ่มที่มีน้ำตาลนะครับ จึงเพราะฉะนั้นกลิ่นรสชาติของน้ำผึ้งเวลาทำเครื่องดื่มจึงให้ความสดชื่นกับร่างกายครับ เป็นประโยชน์อย่างแรกของน้ำผึ้งที่เห็นชัดก็คือเรื่องความสดชื่นแล้วก็กลิ่นรสสำหรับคนที่ชอบน้ำผึ้งนะครับ ข้อที่สองนะครับน้ำผึ้งมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อในตัวเอง หลายครั้งเขาก็ใช้น้ำผึ้งนะครับในการทาแผล เพื่อที่จะฆ่าเชื้อด้วยคุณสมบัติของหนึ่งน้ำผึ้งมีความเป็นกรดอ่อนๆนะครับสองความหนืดจากน้ำตาลของน้ำผึ้งนะครับทำให้มีผลต่อการ supply หรือ ให้ออกซิเจนไปเลี้ยงกับพวกของแบคทีเรีย ดังนั้นนะครับแล้วก็ยังมีสารที่ออกฤทธิ์อย่างอื่น เช่นโพลีฟีนอลแล้วก็อัลคาลอยด์อื่นๆนะครับ ซึ่งมีผลต่อการทำลายพวกแบคทีเรียนะครับ น้ำผึ้งจะมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อนะครับ ข้อสามนะครับ ข้อดีของน้ำผึ้งข้อที่สามของเรานะครับ ก็คือว่าในน้ำผึ้งเนี่ยนะครับ มีสารที่ชื่อว่าฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์อยู่นะครับ ซึ่งเป็นพรีไบโอติกหรืออาหารเลี้ยงจุลินทรีย์ที่เป็นมิตรภาพกับเราในลำไส้นะครับ ซึ่งในลำไส้ของเราทุกคนมีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์อยู่ การเติมอาหารให้กับเขาเนี่ยทำให้เขาเกิดสมดุลในระบบลำไส้ทำให้ภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงขึ้นที่เป็นภูมิคุ้มกันที่สร้างจากลำไส้ของเราเองนะครับ นอกจากนั้นเองนะครับในน้ำผึ้งนะครับยังมีสารพวกของโพลีฟีนอลหรือว่า antioxidant อยู่ด้วยนะครับ ทีนี้ไอสารกลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์หรือว่า antioxidant ต่างๆ จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับแหล่งของน้ำผึ้งที่เอามาจากแหล่งไหน ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งมานูก้า น้ำผึ้งจากดอกลำไย น้ำผึ้งจากดอกลิ้นจี่ ขึ้นอยู่กับว่าแหล่งที่มาหรือภูมิภาคปลูกเป็นที่ไหนนะครับ เพราะว่าภูมิภาคปลูกที่ต่างกันสารออกฤทธิ์ต่างๆ ก็จะต่างกันครับ เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของน้ำผึ้งก็จะแปรผันไปตามดอกไม้ที่ใช้เลี้ยงผึ้งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ข้อเสียหรือว่าข้อด้อยหรือข้อควรระวังของน้ำผึ้งสามข้อนะครับ อันแรกเลยน้ำผึ้งมีความหวาน มีน้ำตาลที่ชื่อว่าน้ำตาลฟรุกโทสนะฮะซึ่งเป็นน้ำตาล เราเรียกว่าเป็นน้ำตาลที่แรดเงียบ เนื่องจากว่าหน้าตาเขาดูเหมือนดี กินเข้าไปปุ๊บน้ำตาลในเลือดไม่ขึ้น ในกระแสเลือดไม่ขึ้น แต่ว่ามันกลับมีผลในระยะยาวนะครับทำให้ร่างกายเราดื้อต่ออินซูลิน แล้วก็ทำให้ตับเราเนี่ยสร้างไขมันใหม่เกิดไขมันเกาะตับได้นะครับ รวมไปถึงการสร้างกรด uric acid ได้ นั่นก็เป็นข้อด้อยเนื่องจากน้ำผึ้งมีน้ำตาลฟรุกโทสอยู่เป็นส่วนประกอบนั่นเองนะครับ ข้อที่สองนะครับข้อด้อยของน้ำผึ้งนะครับก็คือว่าในคนไข้ที่มีภาวะแบคทีเรียเจริญเยอะเกินในทางเดินอาหารส่วนต้นนะครับโดยบางทีคนไข้อาจจะไม่รู้ตัวครับแต่เวลากินน้ำผึ้งเข้าไปหรือรับประทานน้ำผึ้งเข้าไปเนี่ยคนไข้ก็จะรู้สึกเลยบอกว่าท้องอืดขึ้นมีแก๊สมีลมหรือแม้กระทั่งการถ่ายท้องผิดปกติไปเช่นท้องอืดหรือท้องเสียนะครับนั่นก็เกิดจากว่าน้ำผึ้งนะครับมีสารฟรุกโตสและก็ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ซึ่งเป็นพรีไบโอติกสำคัญทำให้แบคทีเรียที่เจริญเติบโตเยอะเกินอยู่แล้วยิ่งเจริญมากขึ้นกว่าเดิมไปอีกนะครับ ข้อด้อยอย่างที่สามข้อด้อยสุดท้ายของน้ำผึ้งนะครับก็คือว่า ในคนไข้ที่มีภาวะเรื่องของภูมิแพ้นะครับโดยเฉพาะแพ้เกสรดอกไม้ในน้ำผึ้งบางครั้งได้เกสรดอกไม้มาจากแหล่งดอกไม้ที่คนไข้แพ้เองดังนั้นเนี่ย คนไข้อาจจะเกิดอาการแพ้ขึ้นมาได้จากการรับประทานน้ำผึ้งนะครับอันนี้เป็นอันสำคัญที่ต้องระวังนะครับเพราะการแพ้แบบนั้นเราเรียกว่าการแพ้แบบอะนาไฟแลคติกทำให้เกิดการช็อก ขัดขวางทางเดินหายใจและการเดินหายใจได้นะครับส่วนใครที่ไม่มีประวัติการแพ้น้ำผึ้งก็อาจจะไม่ได้แพ้ครับสามารถทานได้ไม่เป็นไรดังนั้นคนที่จะลองน้ำผึ้งครั้งแรกจะต้องพิจารณาตัวเองและต้องระมัดระวังก่อนว่าเราแพ้หรือเปล่าหรือสำรวจตนเองก่อนว่าเราแพ้ดอกไม้หรือเกสรดอกไม้ประเภทใดแล้วก็ดูว่าน้ำผึ้งนั้นเอามาจากดอกไม้ที่เราแพ้หรือเปล่านะครับนี่ก็เป็นสามข้อเด่นและก็สามข้อด้อยของน้ำผึ้งนะครับ คนที่ไม่ควรที่จะรับประทานน้ำผึ้งนะครับมีใครบ้างที่ต้องห้ามหรือเราอยู่ในกลุ่มไหนที่ต้องระมัดระวังในการกินน้ำผึ้งนะครับข้อแรกนะครับคนไข้เบาหวานที่น้ำตาลสูงน้ำผึ้งก็เป็นน้ำตาลเช่นเดียวกันเมื่อเข้ามาในร่างกายในปริมาณเยอะหรือรับประทานในปริมาณมากก็จะมีผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดเช่นเดียวกันครับ ข้อที่สองนะครับในคนไข้ที่มีภาวะแบคทีเรียเจริญเติบโตเยอะเกินในลำไส้เล็กส่วนต้นนะครับคนไข้กลุ่มนี้มักจะสังเกตดีๆแล้วจะรู้ตัวเองครับเมื่อทานน้ำผึ้งทานกระเทียมทานหัวหอมนะครับก็จะรู้สึกว่ามีแก๊สเยอะท้องป่องมีลมในท้องถ่ายท้องง่ายหรือท้องผูกอันนี้ก็คือไม่ควรรับประทานน้ำผึ้งนะครับต้องตัดการรับประทานน้ำผึ้งออกไปนะครับอย่างที่สามนะครับคนไข้กลุ่มที่สามก็คือคนไข้กลุ่มภูมิแพ้โดยที่ไม่ทราบสาเหตุว่าแพ้จากดอกไม้ที่ผสมกับเกสรน้ำผึ้งที่เอามาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นคนไข้กลุ่มนี้จะต้องระมัดระวังการได้รับเกสรดอกไม้ที่เราแพ้อยู่แล้วนะครับถ้าได้น้ำผึ้งจากแหล่งเกสรดอกไม้ดังกล่าวก็มีสิทธิ์ที่จะแพ้ได้ง่ายครับเพราะฉะนั้นเป็นสามกลุ่มหลักๆที่ต้องให้ความระมัดระวังในการทานน้ำผึ้งนะครับ สำหรับการทานน้ำผึ้งนะครับในคนไข้มะเร็งนะครับ เนื่องจากคนไข้มะเร็งเนี่ยพอป่วยเป็นมะเร็งแล้วชอบทานน้ำผึ้งเวลาคุยกับคนไข้คนไข้ก็จะบอกว่าชอบทานน้ำผึ้งกันตลอดเนี่ยครับโดยผสมน้ำตอนเช้าน้ำผึ้งผสมมะนาวดื่มเนี่ยครับก็ต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งนะครับว่าน้ำผึ้งก็เป็นน้ำตาลนะครับน้ำตาลก็ไม่เหมาะที่คนไข้มะเร็งจะมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงนะครับอย่างที่สองนะครับถึงแม้ว่าจะมีงานวิจัยเรื่องของน้ำผึ้งมีฤทธิ์ในการฆ่าเซลล์มะเร็งได้นะครับแต่เป็นงานวิจัยในระดับของ cell culture หรือว่าในเซลล์เพาะเลี้ยงนะครับไม่ใช่ในร่างกายคนหรือร่างกายสัตว์ทดลองนะครับแต่ว่าน้ำผึ้งเองก็ไม่ใช่จะไม่มีประโยชน์เลยสำหรับคนไข้นะครับก็จะมีประโยชน์อยู่ในการกระตุ้น การทำงานของระบบภูมิคุ้มกันผ่านทางระบบลำไส้ใหญ่อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ เรื่องของโปรไบโอติกนะครับ โดยปกติในคนที่ไม่ได้เป็นเบาหวาน ในคนที่ไม่ได้ต้องระวังน้ำตาลในเลือด เราก็แนะนำให้ทานน้ำผึ้งนะครับ ไม่เกินกว่า สอง ช้อนโต๊ะต่อวันนะครับ ดีสุดก็ควรจะประมาณแค่ สอง ช้อนชาก็พอแล้วนะครับ ผสมกับน้ำมะนาวได้ครับ แต่สำหรับคนที่เชื่อกันว่ากินน้ำผึ้งผสมมะนาวแล้วไขมันในเลือดจะลดลง แล้วจะ anti aging หรือลดน้ำหนักนะครับ จะต้องบอกก่อนว่ามันมีการวิจัยที่เพิ่งทำออกมาเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับว่าให้ทานน้ำผึ้งผสมมะนาวและระดับไขมันในเลือดลดลง ไตรกลีเซอไรด์ลดลง และน้ำหนักตัวลดลง แต่งานวิจัยดังกล่าวเป็นการทานน้ำผึ้งผสมมะนาวร่วมกับการอดอาหารทำ fasting ไม่ใช่การทานน้ำผึ้งผสมมะนาวอย่างเดียว ดังนั้นการทานน้ำผึ้งผสมมะนาวอย่างเดียวยังไม่มีงานวิจัยบอกแน่ชัดครับว่าสามารถในการลดน้ำหนักหรือลดไขมันในเลือดได้นะครับ ยังไงก็ต้องคุมอาหารร่วมด้วยอยู่เสมอครับ เราคงได้รับการรู้เรื่องความรู้เรื่องของน้ำผึ้งกันไปแล้วเนาะ อีกหน่อยเราก็ต้องระวังอะไรที่หวานมีพิษในตัวทั้งนั้นนะครับ เหมือนคนปากหวานก็มีพิษในตัว หรือคนพูดหวานก็มีพิษในตัวเหมือนกัน เราจึงต้องระมัดระวังทั้งพิษเลือกใช้ความหวานให้เป็น และเราก็จะฉลาดในการบริโภคครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะฮะ